สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีโกะ <laughs> เอาคนหลายได้หมดนี่นะ พามินน้อยมาเลาะตลาดนะคะทุกคน อดเลยว่าจะไปเล่นสไลเดอร์อดเลยนะ เราจะไปทางไหนกันดี ช่างป่าเลย เนี่ย พอดี โพเทนติดธุระนะคะไปปั่นข้าวนะเต้นะคะก็เลย ให้ลุงนัทพามา หนูได้อะไร ว้าตัวนอน
ไป
ไปหนูจะกินอะไรลูกไปซื้อของกินดีกว่าปะ
เสื้อนะ ให้น้องนาลี อยากไปเล่นสนามเด็กเล่น เดี๋ยวเราซื้อของก่อนเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อของก่อนแล้วค่อยไปเล่นซื้อของแล้วก็ซื้อน้ำไปกินด้วยแล้วมันจะได้ไม่เหนื่อยไงปะ
หนูอยากกินน้ำนั้นนะ
เออปะมาเอา
อยากกินน้ำมะนาว
น้ำมะนาวว่ะ แต่หนูอยากกินน้ำเย็นนะเดี๋ยวหนูไอ อดเลยนะสไลเดอร์ไม่มาเลยเนาะลุงเนาะ โอ้อุตส่าห์ตั้งใจพามินน้อยมาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้นะเนี่ย ปกติเขาจะมากางตรงนี้ มินจะเอาอะไรไหมลูก มินน้อยจะเอาอะไรลูก
อีกถุงนึงอ่ะ2 ชิ้น
เอออ่ะ
นึงอ่ะเอา
เอาเลย
15 บาท
ก็เอาสิลูกอย่าเพิ่งจับลูก ใช้ที่คีบ หนูจะเอาทาร์ตไข่เหมือนของพี่พลอยไหมน่ะ
จ้ะ
ทาร์ตไข่ อ๋อ ป้าหมิวซื้ออะไรให้ลูกหนอนเหรอ หนอนน้อย เอาไปจ่ายลูก ทาร์ตไข่
ไข่กับครัว
มันดิ้นได้เหรอ ฮะ มันดิ้นได้เหรอลูกอ่ะดุกดิกดุกดิกดุกดิก ถ้าเราจับหางมันแล้วมันดิ้นเหรอ
ต้องเป็นของจริง
มันต้องเป็นของจริงถอยมาหาพี่พลอยนี่ลูก ให้น้องหิ้วลูก
เดี๋ยว หนูจะกินทอดไข่หรือว่ากินอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเราไปกินที่สนามเด็กเล่นกันไหมลูก ไปกินที่สนามเด็กเล่นเนาะไป จับมาน้องเลย
พลอยถือ
ไปกัน เราซื้อของกินก่อนเราจะไม่ได้กลับลงมา สลัดมัดเท่าไหร่คะ เดี๋ยวซื้อสลัดแป๊บนึงลูก
รอก่อนอ่ะกินก่อนไหมกินก่อนอันนี้พี่พลอย
รอหนึ่งค่ะ นี่นะลูก
โอเคกินเลย
มาค่ะ
ถือก่อนนะให้พลอยถือให้
พอไม่อ้วนสองมัดน่ะ อ้วนพอไหม
พอ
พอเนาะ แล้วก็ อะไรด้วยอันนั้นด้วยไหมโหระพาไม่เอาเนาะเอาแต่หอมเนาะ โอเค ฮะ เอาตังค์นั่นจ่ายหน่อยลูก เอาผักชีไปทำอะไร ฮะ
พี่จะทำอะไร
ก็เราหอมเมี่ยงปลาไม่ใช่เหรอ
อยากได้ผักชีด้วย
อ่ะก็เอาหน่อยหยิบให้พี่เขาใส่ถุงให้อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก <laughs> อร่อยเลยใช่ไหม
10 บาทจะพี่ยวงไหม
มาให้แม่หิว เอาตังทองก่อนลูก แล้วก็จับแขนน้องนะ คนเยอะ
พ่อเปาเหมา
โอ้พ่อเปา
วันนั้นเราเหมาวันนี้พ่อ
พ่อเปาเหมาเลยเอาแม่ออฟล่ะ เอาเฮแล้ว
ไว้
อันนั้นก็พ่อลูกมันมีกลิ่นหมดดอก เอาอย่างอื่นด้วยไหม เอาอย่างอื่นด้วยไหมน่ะปูอัดด้วยไหมลูก เอาไหมปูอัดน่ะ เอาปูอัดอันหนึ่งค่ะพอแล้วไม่จิ้มค่ะ เอาอะไรก็อยากกิน จับพี่ก่อน โอ้ โอ้ยเดี๋ยวนี้เอาลูกชิ้นละ เฮ้ย <laughs> เจอพ่อเปาหิ้วเซแล้วเมื่อกี้นี้ เมาเสื้อกันหนาว โอ้ รีบวิ่งเลยทุกคน อยากเอาผักบุ้งมาให้เต่า มินมารอกินเยอะเลย ว้าว นี่ มารอกินเยอะเลยนะโอ้ยดูมันคานอยู่ข้างบนน่ะ
นี่
แต่อย่าเอามือเข้าไปนะลูก
ตกหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่พลอยถือเห็นไหมมันเห็นนะมันมาเลยนี่ มินต้องสอดเข้าไปทีละอันใช่ลูก ทีละชิ้น บุญนะบุญนะมันมาเยอะเลย อู้ แย่เข้าไปเห็นไหมมันกินแล้ว ว้า กินของมินแล้วนาน นั่นแล้วก็วางให้มันแล้วก็ให้อีกตัว ให้อีกตัวลูก อ้าวตัวนี้ไม่เยอะเลยพ่อยวางให้อีกตัวลูกไม่ต้องเอามือเข้าไปนะ เห็นมันขี่คอกันแล้วน่ะ แย่เข้าไปแล้วก็วางไว้ กินไหมอ่ะ เอ้ย ลมเย็นสบายเลยนะลูก
ตรงนู้นก็มี
เอาให้กินตรงเยอะๆหลายๆตัวน่ะไปไหน
ให้เต่า
นี่มันอยู่ไกล นี่มาตรงนี้น่ะเห็นไหมมันวิ่งมาแล้ว เอาโยนเข้าให้มันเลยโยนเข้าให้มันเลยเก เอาโยนดึงไหม อย่าโยนไปไกลสิลูกนี่มันมาเยอะแล้วนี่ มันจะกินไหม กินไหมตัวนี้กินไหม เอากินแล้ว
ต้องกิน
<laughs> กินแล้ว
ขึ้นไปที่อ่าน
นู่นเอาไปให้ตรงที่มันหลายๆตัวนะลูก ไปไหนอีก
ให้กับพี่บอย
โอ้ ถึงไหมล่ะมันอยู่ไกลเห็นไหมเนี่ยเขาเอาวางให้มันกินอ่ะ อุ้ยมาแล้วมันมาแล้วเบน มาแล้ว ให้พ่อยื่นให้นะ
เบนนู่นนู่น
ไหน
นู่นนู่น
มันก็เยอะไงเต่าเป็นร้อยเลย
ร้อยตัวเหรอ
เป็นร้อยแล้วเมื่อไหร่หนูจะให้มันกินสักทีอ่ะถือไปถือมาอยู่ <laughs> ทิ้งเข้าไปเลย มันรออย่าเอามือเข้าไปนะลูก จับไกลๆ โอเคเห็นไหมมันกินแล้วเอาแย่เข้าไปอีก
อ้าวเบนขึ้นไปแล้ว
ไม่เป็นไร
เห็นทางเลย เอา
เห็นไหมมันมารอกินเยอะเลย แบ่งให้พี่พลอยหน่อย แบ่งพี่พลอยหน่อย เร็ว อย่าแย่มือเข้าไปนะ
อย่าเอาสอง
อย่ามือเข้าไปนะ นี่
เบ๊อย่าจับมือ
ก็จับไว้ไง กลัวมันเก่าเต่ากัดมือหนูไง กอบแกบกอบแกบเลย
กรอบมากเลย
อ่ะปล่อยเลย ปล่อยเลยให้มันดึงไปเลยปล่อยทิ้งไว้เลย พอแล้ว เอาอันยาวๆเข้าไปทีนี้น่ะอย่าแย่มือเข้าไป อ่ะเมช่วยแย่ เนี่ยอร่อยเชียว
มันอันเล็กอันเล็ก
อันเล็กอ่ะแย่เข้าไปแบ่งพี่พลอยให้ด้วย
ว้าย เสียงดัง
เอาเข้า